ส่วนประกอบก็จะมี ผักกาดดองค่ะ ไข่ไก่ กระเทียมสับ น้ำตาล ผงปรุงรสรสหมู น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำมันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่น้ำมันพืชก่อนนะคะ เป็นน้ำมันประเภทไหนก็ได้นะคะน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันมะกอกได้หมดนะคะ แต่ไม่ใช่น้ำมันมะกอกสำหรับทาผมนะคะแต่เป็นน้ำมันมะกอกสำหรับทำอาหารค่ะ ช่วงระหว่างที่เราใส่น้ำมันนะคะ ต้องให้เพื่อนๆช่วยกวักน้ำมันไปตามขอบกระทะนะคะเพื่อที่จะ ให้ไข่ของเราในเวลาที่ผัดเนี่ยติดกระทะน้อยลงนะคะ พอกลิ้งเสร็จแล้วรู้สึกว่าน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่กระเทียมเพื่อจะเจียวก่อนนะคะ กระเทียมของเราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราจะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะยีไข่นะคะเพื่อที่จะให้ไข่แดงแตกเล็กน้อยนะคะ ไฟประมาณไหนป้าอ้วนไฟกลางนะคะทุกคน ถ้าไข่เราสุกประมาณ 50% นะคะ เราก็จะทำการเติมผักกาดดองลงไปเลยค่ะ ผักกาดดองของเราต้องล้างให้สะอาด สัก 3-4 น้ำนะคะแล้วก็บีบน้ำออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการเติมเครื่องปรุงเลยนะคะ น้ำตาล 1 ช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลา 1 ช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เครื่องปรุงของเรากระจายกระจายไปทั่วอณูของผัดของเรานะคะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็เราจะต้องการให้น้ำของเขาเนี่ยแห้งนะคะ เราจะผัดจนน้ำเขาแห้งเลยนะคะทุกคน ชอบหวานก็อาจจะเพิ่มน้ำตาลเพิ่มไปอีกนะคะ หรือถ้าชอบเค็มอีกสักนิดนึง ก็เพิ่มน้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวได้ค่ะ ชิมรสเลยค่ะ ป้าอ้วนว่ามันอ่อนหวานนะคะป้าอ้วนจะเพิ่มน้ำตาลอีก 1 ช้อนชาค่ะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำขายในร้านข้าวแกงได้นะคะ หรือว่าเอาไปขายหน้าโรงงานสามารถขายได้นะคะเนี่ย ขายดิบขายดีเลยนะคะป้าอ้วนเคยเอาไปขายนะ ต้นทุนถูกมากๆ แล้วกำไรดีมากๆค่ะ อ่ะทุกคน คราวนี้เราจะตักเสิร์ฟแล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ แห้งดีด้วยนะคะ สูตรนี้สามารถเอาไปทำขายได้นะ ขายตามตลาดนัดก็ได้ ขายตามตลาดนัดก็ได้ ขายหน้าโรงงาน เป็นร้านข้าวแกง แกงใต้ แกงอีสาน แกงภาคกลางได้หมดนะคะทุกคน น่ากินไหมคะทุกคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปป้าอ้วนก่อนใครค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ